สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ TGAT2 การคิดอย่างมีเหตุผลของปี 66 โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับคลิปนี้นะครับน้องจะมาเฉลยกันต่อในข้อที่ 71 ถึงข้อที่ 75 นะครับน้องซึ่งก็จะยังอยู่ในส่วนของเรื่องภาษาไทยนะครับน้องภาษาไทยเนี่ยมีถึง 20 ข้อด้วยกันครับน้องแต่ว่านะครับในตัวข้อสอบนะก็มีทั้งข้อง่ายข้อยากปนกันไปนะครับน้องเวลาไปสอบพี่แนะนำนะถ้าเกิดข้อไหนเนี่ยทำไม่ได้หรือว่าแบบตัด choice ได้ไม่ครบนะครับน้องก็กามั่วไปเลยครับน้องเพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเรื่องความเร็วด้วยนะครับน้องอย่างข้อที่ 71 นะครับน้องข้อนี้อ่านโจทย์อย่างรวดเร็วเลยเขาบอกมาว่าสิ่งที่จะทำให้เราเก่งเนี่ยคือการเรียนรู้และการเรียนรู้เนี่ยประกอบไปด้วยการลงมือทำ เริ่มจากการฟังการอ่านแต่ว่านะครับเราเนี่ยไม่ได้ลงมือทำก็จะเป็นไงไม่ซึมลงไปในความจำระยะยาวนะครับเขาก็เลยบอกเลยว่าการลงมือทำเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพราะได้เอาความรู้เนี่ยไปใช้ในสภาพที่เป็นจริงครับน้องนะครับเขาก็เลยถามสั้นๆเลยว่านะครับข้อความนี้เนี่ยนำเสนอสาระอะไรเป็นสำคัญครับน้องนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับน้องก็อยากจะบอกคนออกข้อสอบว่าเอ้าทำไมไม่ถามคนแต่งล่ะ <laughs> เราไม่ใช่คนแต่งเราจะไม่รู้เหรอต้องการเสนออะไรแต่ว่านะครับพวกนี้เราสามารถสังเกตความสำคัญได้ครับน้องภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า keyword คำ keyword พวกนี้เนี่ยนะครับน้องหรือพวก main idea ใจความสำคัญเนี่ยนะครับเราเนี่ยสามารถสังเกตได้ว่านะครับในบทความเนี่ยมันจะชอบมีการพูดซ้ำแล้วก็จะมีการเป็นไงย้ำบ่อยๆโอเคไหมย้ำบ่อยๆนะครับน้องคำพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นคำที่สำคัญแต่ว่านะครับถ้าเกิดข้อสอบเนี่ยมาออกว่าเอ๊ะคำไหนเจอเยอะสุดมันก็ง่ายเกินนึกออกไหมแม่งเหมือนเล่นเกมอะไรเล่นเกมหาคำ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับบางทีก็อาจจะต้องมีการเป็นไงตีความเพิ่มด้วยนะครับน้องตีความเพิ่มด้วยซึ่งข้อสอบ TGAT อ่ะพี่มองว่าไอ้ประโยคพวกนี้ที่มันยากก็เพราะว่าเขาอ่ะไม่ได้เอาบทความเต็มๆมาเขาจะตัดมาแค่บางส่วนเพราะฉะนั้นน้องก็เลยต้องคาดเดาว่าเอ๊ะไอ้บทความที่เหลือเขาน่าจะพูดถึงเรื่องอะไรและเรื่องอะไรน่าจะเป็นความสำคัญของบทความที่เขาตัดมาตรงนี้นะครับน้องซึ่งนะครับน้องอ่ะข้อนี้นะครับก็มาค่อยๆไล่กันอย่างแรกที่พี่สังเกตก็คือว่า เขาเนี่ยบอกมาว่าเราเนี่ยจะเป็นไงเราจะเก่งโอเคไหมฮะจะทำให้เราเก่งเนี่ยก็คือการเรียนรู้อ่ะเพราะฉะนั้นน่าจะเกี่ยวข้องกับการเรียนโอเคไหมเอ่ยการเรียนเสร็จแล้วการเรียนที่เขาพูดถึงการอะไรการลงมือปฏิบัติเลยครับน้องอ่ะก็คือไม่ใช่ว่านั่งฟังอาจารย์อย่างเดียวไม่ใช่ลงมือทำเลยนะครับก็เริ่มต้นจากการฟังการอ่านนะแต่เขาบอกมาว่าเอ้ยเนี่ยถ้าแบบฟังอ่านนะแต่ไม่ได้ลงมือทำก็เป็นไงไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นเขาเน้นเรื่องการลงมือทำละซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยการลงมือทำเนี่ยจะทำให้เราเป็นไงเข้าใจอย่างลึกซึ้งเพราะว่าได้นำความรู้เนี่ยไปใช้ในสภาพจริงเพราะฉะนั้นนะครับพี่เห็นว่าไอ้คำที่เขาน่าจะเน้นน่ะก็คือเรื่องการเป็นไงลงมือทำถ้าไม่ลงมือทำก็จะไม่ดีเพราะว่าเราจะจำไม่ได้แล้วถ้าลงมือทำเราเนี่ยจะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อนี้เนี่ยพี่ก็เลยเน้นว่าเฮ้ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการลงมือทำเพราะฉะนั้นการลงมือทำเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับคำพวกเรื่อง ความขยันครับน้องพี่เดาว่าเฮ้ยเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับความขยันเพราะว่ามันเป็นการลงมือทำแบบซ้ำๆโอเคไหมฮะซ้ำๆนะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็เลยคิดว่าข้อนี้น่าจะตอบข้อ 2ครับน้องข้อนี้น่าจะเป็นข้อ2บางคนบอกพี่เหลิมความรู้เขาไม่ได้เน้นครับน้องเขาเน้นเรื่องการเรียนน้องสังเกตนะแม้ว่ามีคำว่ารู้ก็จริงนะแต่สังเกตว่าเขาสนใจเรื่องการเรียนสังเกตมันมาคู่กันเลยนะครับส่วนความตั้งใจอันนี้เขาก็ไม่ได้พูดครับน้องว่าเราต้องตั้งใจทำนู่นทำนี่ความฉลาดความฉลาดจริงๆก็คล้ายๆกับเรื่องความรู้ครับน้องอันนี้น่าจะมาคู่กันนะครับแล้วก็ความสามารถก็ไม่พูดถึงเลยนะพี่ไม่เห็นว่าพูดถึงเลยเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจริงๆถามว่าความขยันเขาพูดถึงไหมเขาก็ไม่ได้พูดถึงอันนี้มันเหมือนเป็นตีความอ้อมอ่ะตีความอ้อมว่าอ๋อการลงมือทำก็คือความขยันมั้งความขยันมั้งนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ก็เลยเฉลยตอบข้อ2แต่ว่านะครับทางทปอ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะครับคนที่เอามาเผยแพร่ว่า ทางทปอนะครับเฉลยนะครับนะไม่ใช่ข้อ2นะครับน้องข้อนี้เฉลยตอบข้อ 5 ทปอเฉลยข้อ5นะครับพี่เหลิมเชื่อใครดีก็คิดว่าถ้าอยากได้คะแนนก็ต้องเชื่อทปอ <laughs> ต้องเชื่อทปอแต่พี่งงจริงๆอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่พี่งงมากว่าเอ้าแล้วมันไปตอบข้อ5ได้ไงเพราะว่านะครับถ้าเกิดตอบข้อ5นะน้องก็ต้องตอบข้อ1ได้เพราะความหมายมันเหมือนกันนึกออกไหมความรู้ความสามารถเคยได้ยินคำนี้ไหมมันก็อารมณ์เดียวกันมีความรู้ก็ต้องมีความสามารถนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่ก็เลยคิดว่านะครับข้อ2ข้อ1กับข้อ5เนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นแนวช้อยอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอบข้อ5ก็น่าจะตอบข้อ1ด้วยพี่ก็เลยงงว่าเอ้าแล้วเขาเฉลย5มาได้ไงแล้วที่สำคัญคือคำว่าความสามารถอ่ะ ไม่มีในประโยคเลยนะว่าสามารถคือทำอะไรนึกออกไหมไม่ได้พูดถึงเลยพี่ก็เลยงงมากกับการเฉลยข้อนี้นะครับแต่เอาเป็นว่าถ้าเป็นพี่ตอบนะพี่ตอบข้อ2แต่พี่บอกนิดนึงนะไอ้เฉลยที่ผ่านมานะครับน้องพี่เฉลยตรงตามทปอเป๊ะเลยนะครับน้องเหมือนเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าข้อนี้พี่ข้องใจจริงๆว่าข้อนี้จริงๆมันไม่น่าตอบข้อ5นะครับน้องแต่ทปอเฉลยตัวนี้นะครับข้อนี้พี่ตอบข้อ2นะครับก็อย่างที่บอกครับน้องเวลาไปสอบเราไปหวังเต็มไม่ได้อยู่แล้วครับน้องเพราะว่าบางทีข้อสอบมันก็มีความกำกวมนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆส่วนตัวพี่พี่มองว่าจริงๆสอบเสร็จแล้วควรจะมีการเผยแพร่ข้อสอบแล้วก็ควรจะมีการเปิดเผยเฉลยด้วยว่าสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือควรจะมีการถกเถียงกันทางด้านวิชาการว่าสรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดเป็นยังไงนะครับนะจะได้มีความชัดเจนแล้วก็มีความโปร่งใสนะครับอันนี้ก็ฝากไปไว้ในคลิปนี้ด้วยข้อที่72นะครับเขาเนี่ยให้ประโยคมาอีกแล้วครับน้องเนี่ยไอ้พวกนี้จะเป็นเรื่องการจับใจความสำคัญครับน้องเขาบอกมาว่านะครับเราเนี่ยอาจจะเผลอใช้คำพูดทำร้ายความรู้สึกของผู้อื่นนะคือแบบพูดไปไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยก่อนจะพูดอ่ะคิดก่อนนะไต่ตองก่อนนะครับเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็บอกมาว่านะครับ นอกจากไต่ตองก่อนแล้วก็ต้องรับฟังสิ่งที่คนอื่นต้องการด้วยด้วยความเข้าใจนะครับเพื่อเป็นไงเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนะที่อาจจะ ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันอันนี้ขออภัยครับน้องอันนี้พิมพ์ตกจอจานไปนิดนึงแต่ในชีตน้องน่าจะแก้ละนะครับเสร็จแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยก็เลยถามเลยว่าจากข้อความอันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องใดครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หาข้อที่ไม่เกี่ยว ดังนั้นพี่ก็เลยดูอันที่เกี่ยวก่อนนะเพราะว่ามันน่าจะง่ายนึกออกไหมมันอยู่ในบทความอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่าเขาพูดถึงเรื่องการให้คำพูดครับน้องว่าเวลาเราพูดเนี่ยควรจะคิดก่อนนะเพราะฉะนั้นแน่นอนคำพูดต้องเกี่ยวข้องกับข้อไหนแน่ๆข้อ4ครับน้องก็คือการสื่อสารนึกออกไหมเนี่ยสังเกตได้จากคำว่าพูดครับน้องเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ใช่แน่ๆให้หาข้อที่ผิดนะครับเสร็จแล้วอีกอันนึงนะครับน้องก็คือเขาเนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร หลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้จะสื่อถึงเรื่องอะไรความสัมพันธ์ครับน้องให้เกิดความสัมพันธ์อันดีนึกออกไหมฮะกับผู้พูดแล้วก็ผู้รับฟังเพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้ข้อ5พี่ก็คิดว่าถูกแน่ๆครับน้องเกี่ยวแน่ๆเสร็จแล้วนะครับก็เหลือค่านิยมทัศนคติแล้วก็กาลเทศะนะครับซึ่งนะครับนะการพูดเนี่ยเราต้องไต่ตองก่อนนะแล้วดูสถานการณ์ว่าคนอื่นเนี่ยเขาต้องการรับฟังไหมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้เนี่ยพี่ก็เลยคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องกาลเทศะครับน้องก็คือเรื่องความเหมาะสมโอเคไหมกาลเทศะเนี่ยอาจจะสื่อถึงเรื่องความเหมาะสมก็ได้นะครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับพี่เหลิมค่านิยมกับทัศนคติตัวไหนน่าจะไม่เกี่ยวจริงๆ2คำนี้ ความหมายอ่ะมันค่อนข้างใกล้เคียงกันพอสมควรนะครับน้องคือทัศนคติเนี่ยนะครับน้องมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเรื่องความคิดครับน้องเพียงแต่ว่านะครับทัศนคติเนี่ยมันจะเป็นความคิดส่วนบุคคลครับน้องก็คือความคิดของแต่ละคนอย่างเช่นนะครับพี่อาจจะถามน้องว่าเนี่ยน้องชอบไปโรงเรียนตอนเช้าหรือตอนบ่าย <laughs> น้องอาจจะตอบว่าอะไรตอบว่าเอ้ยไปตอนบ่ายดีกว่าพี่หนูขี้เกียจตื่นเช้า <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นความคิดส่วนบุคคลนึกออกไหมความคิดส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นนะครับน้องความคิดส่วนบุคคลมันแล้วแต่เลยว่าแต่ละคนอยากคิดอะไรโอเคไหมเอ่ยอยากคิดอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่านิยมเนี่ยนะครับน้องมันก็จะเป็นความคิดนะหรือสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นนะครับนะสิ่งที่ตัวเองยึดมั่นเพียงแต่ว่านะครับอันนี้มันไม่ใช่ของส่วนรวมนะแต่ว่าจะเป็นของส่วนกลุ่มบุคคลครับน้องคือค่านิยมเนี่ยน้องจะสังเกตว่ามันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องกลุ่มบุคคลละคือจะมีหลายๆคนมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่เราคุ้นเคยกันพี่ควรพูดถึงไหมเนี่ย ท่าน <laughs> ก็เคยกล่าวไว้นะคำว่าค่านิยมอันเนี้ยน้องคุ้นๆกันไหมล่ะค่านิยม12อ่ะ <laughs> ค่านิยม12เป็นของกลุ่ม เขาต้องการให้น้องๆยึดมั่นนึกออกไหมน้องๆยึดมั่นแต่น้องอาจจะยึดมั่นหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่แน่ใจเพราะว่านั้นขึ้นอยู่กับทัศนคติของน้องถ้าเกิดทัศนคติของน้องอ่ะไม่ตรงน้องก็ต้องไปปรับทัศนคติ <laughs> อุ้ยพูดไปเริ่มรู้สึกเสี่ยงอะไรเปล่าไม่เสี่ยงนะไม่เสี่ยง <laughs> ปรับทัศนคติอ่ะมันเป็นเรื่องของบุคคลนึกออกว่าแต่ค่านิยม12ประการอ่ะเป็นเรื่องของโรงเรียน <laughs> เป็นเรื่องของโรงเรียนที่ต้องเอาไปใช้เห็นไหม พูดอย่างนี้ก็เข้าใจง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียกน้องไปปรับทัศนคติเขาจะเรียกไปนั่นว่าเขาก็เรียกไปเป็นคนๆไป เช่น <laughs> อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอ่ะหยุดเพียงเท่านี้ก่อนเพราะฉะนั้นจะได้เข้าใจตรงกันว่าค่านิยมอ่ะเป็นส่วนของกลุ่มบุคคล เป็นเหมือนความคิดส่วนรวมว่าแต่มันไม่ได้ว่าต้องทุกคนคิดเหมือนกันไม่จำเป็นนะน้องแต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนึกออกไหมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อบางอย่างโอเคไหมมีความเชื่อบางอย่างพวกนี้เรียกว่าค่านิยมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทัศนคติอันนี้คือส่วนบุคคลเลยว่าน้องอยากคิดอะไรโอเคไหมฮะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนี่ยน้องก็เลยต้องเรียกปรับทัศนคติ <laughs> เห็นไหมอย่างเงี้ยเคลียร์เลยดังนั้นน้องจะสังเกตเห็นว่าการพูดของเราเนี่ยเราต้องไต่ตองก็คือเราเนี่ยจะต้องดูเรื่องอะไรสิ่งที่คนอื่นต้องการเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนอื่นต้องการเนี่ยคือเป็นส่วนของแหละบุคคลแต่เราก็ไม่รู้เนี่ยว่าเขาคิดอะไรอยู่นึกออกไหมฮะเราก็เลยต้องพยายามทำความเข้าใจดังนั้นแสดงว่าอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องทัศนคติครับน้องสิ่งที่คนอื่นต้องการเนี่ยคือทัศนคติโอเคไหมไม่ใช่ค่านิยมนะเพราะฉะนั้นนะครับน้องข้อนี้เฉลยนะครับตัวที่ไม่เกี่ยวก็คือข้ออะไร ข้อ1ครับน้องค่านิยมนะครับเพราะว่าค่านิยมเนี่ยมันจะมาจากของกลุ่มบุคคลครับน้องนะครับนะแม้ว่า คนคิดอาจจะคิดคนเดียวแต่ก็มีหลายๆคนที่เชื่อตามเขานึกออกไหมฮะที่เชื่อตามเขานะครับนะ ใครบ้างไม่รู้ไม่พูด <laughs> ไม่รู้ไม่พูดข้อนี้ตอบข้อ1นะครับน้องค่านิยมเฮ้ยน้องอย่าโจทย์12ประการอะไร <laughs> โจทย์แค่ค่านิยมพอเข้าใจไหมปรับนี่ก็ลบจ้า ทัศนคติพอเมื่อกี้พูดถือว่าไม่ได้พูดนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> อย่าแคปด้วยกลัว <laughs> อย่าแคปด้วยกลัวโอเคข้อนี้ตอบข้อ1นะครับน้องเรียบร้อยค่านิยมไม่เกี่ยวครับน้องเพราะว่าไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับของกลุ่มบุคคลข้อที่73นะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกมาว่าทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่เราเนี่ยใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นของลูกหลานเอ้าไม่ใช่ของเราหรอปะ <laughs> เราเนี่ยเป็นไงยืมลูกหลานมาใช้นะ นะครับเราเนี่ยจะต้องดูแลให้ดีพอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ต้องตายไปนึกออกไหมเป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วนะเกิดมาก็ต้องตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเราตายปุ๊บเราก็ต้องส่งต่อให้ลูกหลานเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องส่งต่อในสภาพที่ดีนะดูแลรักษาให้ดีลูกหลานจะได้มีใช้เขาก็เลยถามเลยว่าสื่อเนี่ยต้องการสื่อถึงเรื่องใดเป็นสำคัญครับน้องก็คือเป็นใจความสำคัญมาอีกแล้ว ซึ่งนะครับพี่เหลิมใจความสำคัญของข้อนี้น่าจะพูดถึงเรื่องอะไรก็พูดถึงเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยอันนี้ชัวร์แต่เขาก็ไม่ได้พูดนะว่าทรัพยากรธรรมชาติต้องอะไรยังไงไม่ได้พูดแค่ว่านะครับต้องการดูว่าเราเนี่ยควรจะทำอะไรกับทรัพยากรธรรมชาติโอเคไหมนะครับซึ่งนะครับข้อนี้พี่ว่าเป็นโจทย์ที่ดีนะคือชัดเจนมากครับน้องว่าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราเนี่ยต้องเป็นไงส่งต่อให้ลูกหลานเพราะฉะนั้นแน่นอนการที่เราจะส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเป็นไงใส่ใจดูแลรักษาให้มันอยู่ในสภาพที่ดีเพราะฉะนั้นการใส่ใจเนี่ยเป็นไปได้โอเคไหมแต่การมีวินัยไม่เกี่ยวครับน้องจะมามีวินัยอะไรกับทรัพยากรธรรมชาติ <laughs> หรือผูกพัน <laughs> รักและผูกพันเลยเหรอมันก็ไม่ขนาดนั้นผูกพันมันน่าจะเกี่ยวข้องกับตัวบุคคลมากกว่าโอเคไหมหรือเอื้อเฟื้อ น้องจะไปแบ่งให้ลูกหลานเลยได้ไหมไม่ได้หลานยังไม่เกิดเลย <laughs> หลานยังไม่เกิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะไปเอื้อเฟื้อก็น่าจะผิดนะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเหลือแค่ใส่ใจกับรับผิดชอบเพียงแต่ว่านะครับคำนี้นะครับน้องที่นะครับมันเด่นชัดมากๆเลยก็คือ เราต้องเป็นไงดูแลให้ดีแล้วดูแลให้ดีดูแลคือการใส่ใจอันนี้ไม่เถียงคือการใส่ใจแต่นอกจากใส่ใจแล้วต้องเป็นไง ต้องมีการส่งต่อให้คนอื่นเพราะฉะนั้นนะครับนะเราก็เลยจะต้องรู้จักตระหนักถึงความรับผิดชอบครับน้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันส่งผลถึง2อย่างนะก็คือต้องดูแลเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่ว่าเก็บไว้ที่เราเราต้องส่งต่อให้เขาเพราะฉะนั้นนี่ก็คือหน้าที่ความรับผิดชอบนั่นเองครับน้อง มันพูดเหมือนเป็นเรื่องของหน้าที่ครับน้องว่านะครับคนในปัจจุบันมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาเพื่อส่งต่อให้คนรุ่นต่อๆไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ว่าชัดมากๆครับน้องตีความไม่ยากข้อนี้ตอบข้อ5ครับน้องแต่ว่าสมมุติว่าถ้าไม่มีข้อ5นะความใส่ใจอาจจะพอตอบได้ครับน้องแต่ข้อ5เด่นชัดมากกว่าเพราะว่าเป็นการระบุถึงอะไรหน้าที่ของเราครับน้องหน้าที่ความรับผิดชอบของเรานะครับข้อนี้เฉลยตอบข้อ5ข้อที่74นะครับน้องเขาเนี่ยจะใช้บทความอันนี้นะครับตอบคำถาม2ข้อเลยครับน้อง74กับ75นะครับเพราะว่าบทความมันค่อนข้างยาวครับน้องถ้าเกิดตอบได้แค่ข้อเดียวมันไม่คุ้มนะครับนะเวลาในการอ่านก็แบบทำข้อสอบไม่ทันละนะครับเขาบอกมาว่านะครับเชื่อหรือไม่ว่านะครับบางครั้งคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยไม่ได้เติบโตมาจากคำชมอ้าวไม่ได้เติบโตมาจากคำชมเติบโตมาจากอะไรล่ะเติบโตมาจากคำสบประมาท <laughs> ก็คือเหมือนเป็นคำดูถูกครับน้องทำให้เขารู้สึกฮึดสู้ขึ้นมาอย่างเช่นวอลต์ดิสนีย์เนี่ยต้องออกจากบริษัทเดิมด้วยเหตุผลว่าเอ้ยเนี่ยเขาไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับแต่เขาเนี่ยก็สามารถสร้างบริษัทผลิตการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์เนี่ยให้ประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ไหนบอกว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไงดูถูกฉันใช่ไหมฉันจะต่อสู้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับเสร็จแล้วเขาเนี่ยก็บอกมาว่าคำติชมเนี่ยจึงเปรียบเสมือนเป็นเหรียญ2ด้านนะก็คือทั้งด้านดีและไม่ดีนึกออกไหมคำว่าเหรียญ2ด้านก็คือดีก็ได้ไม่ดีก็ได้นะครับเสร็จแล้วเขาก็บอกมาว่านะครับถ้าเกิดเราเนี่ยได้รับคำชมง่ายๆก็อาจจะทำให้เราเป็นไงหยุดความคิดเพื่อพัฒนาก็คือเฮ้ยเธอเก่งมากเลยเก่งแล้วเหรอหนังสือไม่อ่านละอะไรเงี้ยเรียนไม่เรียนละ <laughs> เก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นไงเราก็จะหยุดพัฒนาครับน้องแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยได้รับคำติโอ้ยแกเรียนไม่ได้เรื่องหรอกก็เป็นไง ฉันเรียนไม่ได้เรื่องงั้นฉันไม่เรียนละ <laughs> มันก็จะไม่พัฒนานึกออกไหมเขาถึงบอกว่ามันเป็นเหรียญ2ด้านไงครับน้องคือบางคนก็อาจจะเป็นไงสู้ต่อไหนว่าเราไม่เก่งเราจะตั้งใจเรียนให้มากขึ้น แต่อีกคนนึงก็อาจจะเป็นไงอาจจะแบบท้อแท้ไม่เรียนดีกว่าซึ่งนะครับเขาบอกมาว่าถ้าได้รับคำติแล้วอ่ะให้เปลี่ยนไปเป็นพลังก็คือให้เราเป็นไงไปพัฒนาตัวเองซะปรับจุดอ่อนเสริมจุดแข็งนะครับทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่เสมอนะครับนะแล้วเราก็จะเป็นไงต้องเติมน้ำอีกเรื่อยๆ <laughs> ไม่ใช่ เราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆคำว่าน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยจริงๆมันเป็นคำเปรียบเปยครับน้องก็คือน้องนึกภาพสิถ้าเกิดน้ำมันเต็มแก้วอ่ะน้องเทน้ำไปมันก็เป็นไงมันก็ล้นออกนึกออกไหมสมมุติอันนี้เป็นน้ำฟิวเป็นน้ำอย่างเงี้ยมันก็ล้นออกนึกออกไหมเหมือนเราเป็นน้ำเต็มแก้วอ่ะใส่ความรู้อะไรไปมันก็ล้นออกเหมือนปัจจุบันที่เราเป็นเฮ้ยไม่จริง <laughs> เราเป็นเด็กตั้งใจเรียนทั้งนั้นพี่เหลิมแม่งกล่าวหาว่ะ ใช่กล่าวหาพี่ขออภัยครับเป็นคำดูถูกเฉยๆเพื่อให้น้องรู้จักพัฒนา <laughs> แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นน้ำไม่เต็มแก้วเทน้ำมาก็จะเป็นไงก็จะสามารถรับน้ำได้เพิ่มรับความรู้ได้เพิ่มเขาถึงบอกว่าจงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเพื่อที่ว่ามีอะไรมาเราก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมอยู่ได้ดูตลอดโอเคไหม อ่ะเสร็จแล้วนะครับมาตอบคำถามกันดีกว่าโมนอกเรื่องเยอะ <laughs> เขาบอกมาว่านะครับจากประโยคนะเชื่อหรือไม่ว่านะครับบางครั้งคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ยไม่ได้เติบโตมาจากคำชมแต่มาจากคำสบประมาท เขาเนี่ยก็เลยถามเลยว่าข้อความอันนี้เอาแค่ข้อความอันนี้นะผู้เขียนนะมีวัตถุประสงค์อะไร นะครับวัตถุประสงค์อะไรจริงๆเนี่ยนะครับคำพวกนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับน้องอย่างคำว่าสั่งสอนเนี่ยนะครับน้องมันเป็นการอะไรเป็นการสอนสั่งนึกออกไหมว่าเนี่ยอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องพวกนี้มันจะมีการบอกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรซึ่งนะครับนะในข้อความอันนี้มีการบอกไหมไม่มีการบอกนะเขาแค่บอกเฉยๆว่าคนประสบความสำเร็จอะไม่ได้เติบโตจากคำชมอย่างเดียวหรอกนะมันก็มีคำสบประมาทด้วยไม่ได้มีการบอกให้เราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรโอเคไหมเพราะฉะนั้นการสั่งสอนจึงไม่เกี่ยวครับน้อง ให้ข้อคิดให้ข้อคิดเนี่ยนะครับอันเนี้ยพอได้ครับน้องการให้ข้อคิดนะครับน้องอ่ะพี่ให้คำแปลมาเลยดีกว่าจะได้เห็นภาพชัดๆการสั่งสอนเนี่ยเป็นการบอกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับส่วนนะครับการให้ข้อคิดเนี่ยเหมือนเป็นการเสนอประเด็นให้เราเป็นไงเอาไปคิดต่อเป็นประเด็นชวนคิดซึ่งนะครับอันเนี้ยถือว่าเกี่ยวข้องนะเพราะว่าเป็นการเหมือนให้ข้อคิดว่าเฮ้ยเนี่ยคนเราอ่ะมันไม่จำเป็นต้องรับคำชมอย่างเดียวอาจจะเจอคำสบประมาทบ้างก็ได้แล้วเดี๋ยวเราก็อาจจะพัฒนาให้เก่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นนะครับการให้ข้อคิดจึงค่อนข้างเกี่ยวข้องส่วนเสนอแนะครับน้องเสนอแนะเนี่ยเป็นการบอกว่าให้ทำอะไรไม่ทำอะไรโอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับลักษณะเด่นของการเสนอแนะเนี่ยมันจะมีคำที่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติครับน้อง หรือไม่ปฏิบัติก็ได้นะให้ทำหรือไม่ทำอะไรเพราะฉะนั้นเสนอแนะเนี่ยก็อาจจะสมมุตินะสมมุติว่าอาจารย์ที่โรงเรียนน้องเนี่ยอาจจะมาเสนอแนะน้องว่าเฮ้ยเนี่ยเธอควรเรียนทางด้านอะไรดีวะเธอควรเรียนทางด้านภาษาศาสตร์นะเพราะว่าเธอเก่งภาษาไทยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะแนะนำว่าเธอควรไปสอบเข้ามหาลัยนั้นเธอควรสอบเข้ามหาลัยนี้เนี่ยอารมณ์ประมาณนี้นึกออกไหมเป็นการบอกให้ทำไม่ทำพวกนี้เรียกเสนอแนะโอเคไหมเอ่ยแต่ว่าถ้าเกิดให้ข้อคิดเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่า อาจารย์อาจจะมาบอกว่า เธอเนี่ยอะไรนะเธอเนี่ยอาจจะพูดคำนี้เลยก็ได้เธอไม่จำเป็นต้องได้รับคำชมก็ได้เนี่ยพ่อแม่เธออาจจะสบประมาทเธอแต่ถ้าเธอตั้งใจเรียนเธอก็อาจจะประสบความสำเร็จได้อย่างนี้คือให้ข้อคิดโอเคไหมนะครับส่วนสั่งสอนก็จะเป็นการบอกว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะครับน้องนะครับให้กำลังใจอันนี้น่าจะชัดเจนอยู่แล้วก็คือให้คำแปลนิดนึงให้กำลังใจก็คือช่วยให้สภาพจิตใจของน้องเนี่ยเป็นไงเกิดความเชื่อมั่นครับน้องเชื่อมั่นในตนเองนะครับส่วนเสนอแนะก็คือบอกเลยว่า ให้เกิดความคิดว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรนะครับน้องนะครับส่วนนะครับบอกกล่าวเป็นการพูดเฉยๆครับน้องไม่ได้ต้องการให้น้องเขาเรียกว่าไงไม่ได้ต้องการให้น้องเนี่ยไป คิดต่อหรืออะไรแค่พูดขึ้นมาลอยๆโอเคเว้ยแค่พูดขึ้นมาลอยๆเพราะฉะนั้นนะครับให้กำลังใจอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วครับน้องไม่ได้ให้กำลังใจอะไรแค่บอกเฉยๆว่าเฮ้ยมันก็มีคนที่ประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะจากคำสบประมาทส่วนเสนอแนะอันนี้ไม่เกี่ยวแน่ๆครับน้องไม่ได้บอกเลยว่าให้ไปทำอะไรโอเคเว้ยส่วนบอกกล่าวอันนี้ก็ไม่เกี่ยวครับน้องเพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้ค่อนข้างชัดแบบชัดมากๆครับน้องข้อนี้เป็นเพียงแค่การให้ข้อคิดครับน้องนะครับเป็นการให้ข้อคิดนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยตอบข้อ2ข้อที่75นะครับเขาเนี่ยยกประโยคมาจากในโจทย์นะครับว่าเหมือนการทำตัวเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วอยู่เสมอเนี่ยนะครับจากข้อความอันนี้นะครับไม่เกี่ยวข้องกับข้อใดครับน้องข้อนี้หาข้อที่ไม่เกี่ยวนะครับน้ำไม่เต็มแก้วนะครับน้องก็คือน้ำที่เป็นไงน้ำที่สามารถเติมน้ำใหม่ลงไปได้ครับน้องเพราะฉะนั้นนะครับน้องก็จะเปรียบเสมือนเป็นคนที่เป็นไงเปิดรับสิ่งใหม่ๆครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ choice ที่แบบถูกแน่ๆเลยก็คือ choice ข้อ3ครับน้องก็คือการยอมรับสิ่งใหม่โอเคไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3อันนี้ถูกแน่ๆอีกข้อนึงนะครับที่พี่คิดว่าตามไปพร้อมๆกันเลยถูกแน่ๆก็คือข้อ2ครับน้องก็คือเป็นการพัฒนาตัวเองเหมือนมีอะไรใหม่ๆเข้ามาก็เป็นไงเปิดรับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นข้อ2อันนี้พี่ก็คิดว่าใช่ส่วนนะครับอีก3 choice ข้อที่เหลือนะครับน้องการคิดหลายๆมุมเนี่ยนะครับน้องก็คือเป็นอะไรเป็นคนที่เปิดรับเปิดรับสิ่งใหม่ๆโอเคไหมมาฝึกคิดมาลองคิดนะครับน้องเพราะฉะนั้นอันนี้ก็น่าจะถูกต้องเพราะฉะนั้นก็จะเหลือแค่1กับ5จริงๆ1กับ5เนี่ยจริงๆพี่ก็แอบสับสนนิดนึงนะว่าเอ๊ะมันควรจะตอบอะไรเพราะว่าการที่เป็นน้ำไม่เต็มแก้วเนี่ยนะครับน้องมันไม่ได้แปลว่าเอ๊ะเรารู้จักตัวเองซะหน่อยนึกออกไหมแต่ว่านะครับข้อที่พี่คิดว่าผิดแบบผิดแน่ๆเลยคือข้อ5ครับน้องเพราะว่าการมั่นใจในตนเองเนี่ยมันหมายความว่าเป็นคนที่เป็นไงไม่เปิดรับคนอื่นนึกออกไหมเรามั่นใจก็คิดอย่างเงี้ย <laughs> ก็คิดอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นคิดไงแกคิดผิดฉันเก่งอยู่คนเดียวแล้วอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นการมั่นใจตนเองเนี่ยเป็นการไม่เปิดรับคนอื่นซึ่งนะครับสื่อถึงน้ำที่เป็นไงเต็มแก้วแบบชัวร์ๆครับน้องเพราะฉะนั้นข้อนี้เอาจริงชัดนะครับน้องเพราะว่านะครับข้อ5เนี่ยมันสื่อถึงคนที่เป็นอะไรเป็นน้ำเต็มแก้วครับน้องเชื่อมั่นแต่ตัวเองนะคนอื่นพูดอะไรไม่ฟังโอเคไหมอารมณ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้ชัดเจนมากตอบข้อ5ครับน้องที่ไม่เกี่ยวส่วนรู้จักตนเองเนี่ยพี่คิดว่าเขาน่าจะสื่อถึงว่าเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแต่ก็ยังเป็นไงยังรู้จักตัวตนของตนเองอยู่นะครับนะเวลาคนอื่นเปิดรับอะไรมาก็เอาน้ำใหม่มาผสมผสานกับน้ำเก่าโอเคไหมนะครับนะเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยคิดว่ามันก็ยังพอตอบได้ครับน้องข้อ1เพราะว่าข้อที่ผิดแบบชัดเจนมากๆเลยก็คือข้อ5ครับน้องข้อ5เนี่ยการมั่นใจในตนเองเปรียบเสมือนเป็นน้ำเต็มแก้วคนอื่นพูดแล้วเราก็ไม่ฟังอารมณ์ประมาณนั้นนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับตัวเฉลยฟรีพี่ก็จะทยอยลงไว้ให้ครบทุกข้อนะครับน้องก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับน้องส่วนใครที่สนใจนะครับตัวคอร์สออนไลน์นะครับตัว TGAT2 เหตุผลนะครับพี่ก็จะมีตัวคอร์สนะครับที่ติวนะครับเทคนิคในการทำข้อสอบ TGAT2 ครบทุก part เลยนะครับน้องว่าแต่ละ part มีเทคนิคในการทำยังไงบ้างแล้วก็มีเรื่องไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับนะรวมถึงนะครับก็จะมีการสรุปเนื้อหาคณิตศาสตร์ให้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่แม่นเนื้อหาคณิตศาสตร์เพราะว่าส่วนคณิตศาสตร์ที่ออกข้อสอบก็มีค่อนข้างเยอะนะครับน้องพี่ก็จะมีการติวตรงส่วนนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็นะครับนะจะมี เฉลยข้อสอบจริงแบบนี้นะครับแล้วก็มีเฉลยข้อสอบจำลองพี่จะมีการทำข้อสอบจำลองไว้ให้ด้วยนะครับน้องแล้วก็ตัวเฉลยของข้อสอบจำลองจะเป็นเฉลยละเอียดแบบวิดีโอแบบนี้ทุกข้อเลยนะครับน้องเพื่อที่ว่าเวลาน้องเนี่ยไปฝึกทำข้อสอบเวลาดูเฉลยจะได้ดูเข้าทันแล้วก็เข้าใจนะครับน้องสำหรับใครที่สนใจนะครับน้องก็สามารถทักพี่มาได้นะครับทาง Facebook ตัวนี้เลยครับน้อง chokchai tutor หรือช่องทาง LINE @chokchai tutor นะครับทาง Instagram ก็คือโชคชัย_tutor นะครับน้องนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ให้ด้วยนะครับน้องเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอพอแค่นี้ก่อนครับบ๊ายบาย